สวัสดีครับ มีข่าวดีนะครับ ใครได้บ้างเข้าเกณฑ์ได้รับเงิน เราไม่ทิ้งกันจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น สามหมื่น บาท จะเป็นใครบ้างนะครับที่เข้าเกณฑ์การรับเงินเยียวยาหกเดือน ยอดรวมทั้งสิ้น สามหมื่น บาท บรรเทาความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า จากกรณีนะครับที่รัฐบาลนั้นเปิดมาตรการการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุน ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ต่อเนื่อง สาม เดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงมาตรการการเยียวยาโควิด สิบเก้า นะครับ ระยะที่ สาม โดยมีประเด็นที่น่าสนใจคือ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ เห็นชอบกับมาตรการการเยียวยา และดูแลนะครับ เศรษฐกิจระยะที่ สาม วงเงินรวม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท แบ่งเป็นพรก.กู้เงินเพื่อการเยียวยา และดูแลเศรษฐกิจนะครับ จำนวน หนึ่งแสนล้านบาท นั้นแบ่งเป็นแผนนะครับ แผนงานด้านสาธารณสุข และแผนงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เงินวงเงินรวมนะครับ หกแสนล้านบาท แบ่งย่อยเป็นนะครับ การเยียวยาประชาชนจากเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ เป็น หก เดือนนะครับ เยียวยาเกษตรกร และการดูแลด้านสาธารณสุขอีก สี่แสนล้านบาท เป็นวงเงินสำหรับแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ส่วนอีก เก้าแสนล้านบาทนั้น เป็นเงินจากธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งออกเป็นพรก.สองฉบับ คือพรก.ซอฟท์โลน ห้าแสนล้านบาท และพรก.เพื่อช่วยซื้อตราสารหนี้เอกชน สี่แสนล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ อนุมัตินะครับ เห็นชอบแล้ว เกี่ยวกับหลักการพรก.กู้เงินในวันนี้ จากนั้นจะส่งร่างพรก.กู้เงินนะครับ ไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาเพื่อพิจารณาผ่านแล้วนะครับ ก็จะมีขั้นตอนต่อไปคือการจัดทำร่างระเบียบการใช้งบประมาณในทางปฏิบัติของสำนักนายกรัฐมนตรีว่าทำอย่างไรบ้าง และเมื่อเป็นพรก.ต้องมีการทูลเกล้านะครับ เสนอให้มีการลงพระปรมาภิไธยนะครับ และการประกาศใช้ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนเมษายนนี้ สำหรับการขยายเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน จากเดิมได้เงินสนับสนุนนะครับ รายละ ห้าพัน บาท ต่อเนื่อง สาม เดือนจะขยายเป็น หก เดือน หรือที่ประชาชนได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้รับเป็น สามหมื่น บาท โดยเริ่มเดือนแรกนะครับ เมษายนถึงกันยายน หกสาม อย่างไรก็ตามนะครับ นายวัชรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทล่าสุด อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนและมีการยกเลิกการลงทะเบียนจำนวน สามแสนสามหมื่น คนนะครับ ทั้งนี้ในวันที่ แปด เก้า สิบ นะครับ ตามกำหนดการ เจ็ด วันทำการนะครับ จะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส ผลการคัดกรองและโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในวันเดียวกันเลยนะครับ ยอดรวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดหก ล้านคน โดยอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพค้าขาย หนึ่ง ล้านคน และ สี่ กลุ่มอาชีพที่ รัฐบาลมีฐานข้อมูลตรวจสอบได้เร็วนะครับ ได้แก่แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ มัคคุเทศก์และผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับ สาม หลักเกณฑ์นะครับ ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท หนึ่ง แรงงานลูกจ้างหรือ ประกอบอาชีพอิสระ สอง ไม่ได้รับการเยียวยาจากประกันสังคม สาม ต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยผู้ที่ผ่าน การคัดกรองแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ จะมีการขยายเวลาการได้รับเงินเยียวยาอัตโนมัติจนถึงเดือนกันยาเลย ขณะที่ผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จำนวนคนเบื้องต้นนะครับ เท่าเดิมคือ เก้า ล้านคนนะครับ ส่วนในอนาคตจะมีการเพิ่มเติม สิทธิผู้ได้รับเพิ่มเติมหรือไม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ มีข่าวด่วนจากธนาคารออมสิน แนะวิธีการรับเงิน ห้าพัน บาท หลังได้รับสิทธิ์นะครับ จากการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ วันนี้ธนาคารออมสินนะครับ ได้กลับมาเปิดทำการอีกครั้งนะครับ และแนะนำวิธีการ รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์ใน ครั้งนี้นะครับ สถานีข่าวนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ รายงานว่าออมสินเปิดให้บริการตามปกติตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน หกสาม เป็นต้นไปนะครับ เตรียมพร้อมรองรับ ประชาชนนะครับ เบิกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทของทางภาครัฐ รอบแรกนะครับ แนะนำนะครับ ได้รับเงินเยียวยาโอนเข้าบัญชีแล้ว ถอนเงิน จากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารนะครับ ดอกเตอร์ชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการ ธนาคารออมสินนะครับ เปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลได้เตรียมการโอนเงินนะครับ ให้ผู้ที่ขอรับสิทธิ์ตามมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน ในวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม นี้ เป็นวันแรกนั้น ธนาคารออมสินคาดว่าจะมีลูกค้าและประชาชนมาใช้บริการที่สาขาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเปิดบัญชีใหม่นะครับ ผูกพร้อมเพย์ที่สาขาเพื่อให้การโอนเงินได้รับความสะดวกสบายนะครับ ธนาคารจึงได้เตรียมความพร้อมนะครับ บริการจัด การนะครับ ให้บริการที่สาขาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับรวมทั้งคำนึงถึงมาตรการด้านความปลอดภัยนะครับตามหลักของ Social Distancing นะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นขยายไปในวงกว้างนะครับและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวมด้วยนะครับ รวมถึงพระราชกำหนดบริหารราชการแผ่นดินในภาวะฉุกเฉิน พศสองห้าสี่แปด นะครับเพื่อเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโดยวัน โดยตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน หกสาม เป็นต้นไปนะครับ สาขาของธนาคารออมสินจะเปิดให้บริการตามปกตินะครับ แต่จะจำกัดการให้บริการหน้าเคาน์เตอร์เป็นบางธุรกรรมได้แก่ จำกัดการเปิดบัญชีใหม่นะครับและผูกพร้อมเพย์วันละไม่เกินห้าสิบคิวนะครับและเบิกถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์สาขานะครับวันละไม่เกินหนึ่งร้อยคิวครับ ทั้งนี้นะครับขอแนะนำว่าการเบิกถอนเงินสดในในช่วงนี้นั้นนะครับผู้ที่ ได้รับสิทธิ์นะครับได้รับโอนเงินเข้ามาบัญชีแล้วสามารถถอนเงินนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารเลยนะครับส่วนลูกค้าของธนาคารออมสินสามารถใช้บริการ Mobile Banking on MyMo นะครับหรือธนาคารออมสินนะครับ และช่องทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆเช่น ออนไลน์ของธนาคารนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือชดเชยรายได้ของผู้ที่รับผลกระทบจำนวน ห้าพัน บาทนั้นนะครับธนาคารขอย้ำ ถึงหลักความปลอดภัย สาม ไม่นะครับคือ หนึ่ง ไม่ต้องมาธนาคารนะครับโดยสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่บ้านผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเท่านั้นนะครับซึ่งเปิดรับลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องและยังไม่มีกำหนดปิดรับนะครับ สอง ไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่นะครับโดยใช้บัญชีธนาคารเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับบัญชีใดก็ได้ และ สาม ไม่ต้องรับเงินที่ธนาคารเพราะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชี ที่ได้แจ้งไว้ในการลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับสำหรับการประกาศจาก ธนาคารออมสินครับ สวัสดีครับวันนี้มีข้อมูลใหม่เปิดกันชัดๆหกกลุ่มมากถึงห้าสิบแปดล้านคนนะครับอดได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท เปิดกันแล้วนะครับกับหกกลุ่มนะครับที่จะอดได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับกระทรวงการคลังเปิดเผยตัวเลขนะครับมีมากถึงห้าสิบแปดล้านคนนะครับทั้งกลุ่มอายุต่ำกว่าสิบห้าปีกลุ่มอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ไม่อยู่ในระบบแรงงานเกษตรกรและข้าราชการครับ ล่าสุดนะครับนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเปิดเผยว่า ประเมินนะครับจะมีผู้ได้รับเงิน เยียวยา ห้าพัน บาทนะครับเป็นเวลาหก หก เดือนนะครับไม่เกิน แปด ล้านคนนะครับจากจำนวนผู้ลงทะเบียน ทั้งหมดล่าสุดที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนแล้วนะครับ ทำให้คนที่ลงทะเบียนนะครับทั้งหมดจะมีคนไม่ได้รับเงินนะครับ มากกว่าคนที่รับเงินนะครับโดยวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้ระบบจะเริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับให้กับผู้ที่ได้รับเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดหก ล้านคนโดยประมาณนะครับซึ่ง เอส เอ็ม เอส นะครับเข้าวันไหนจะได้รับเงินวันนั้นเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นอาชีพ ทำการค้าขายนะครับและ สี่ กลุ่มอาชีพหลักคือแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้ค้าสลากกินแบ่งและ มัคคุเทศก์นะครับ ด้านสาเหตุที่กระทรวงการคลังนะครับมั่นใจว่าจะมีผู้ที่ควรได้รับเงิน ห้าพัน บาทไม่เกิน แปด ล้านคนนะครับคือพิจารณาจากกลุ่มอาชีพอิสระนะครับรับจ้าง ลูกจ้างชั่วคราวกิจการส่วนตัวค้าขายนะครับ สาม ล้านคน และอาชีพอิสระที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้าถึงสี่สิบ อีก ห้า ล้านคนนะครับ ที่อยู่ ในข่ายจะได้รับเงินเท่านั้นจึงเป็นไปไม่ได้นะครับที่ประชากรทั้งทั้งประเทศกว่า หกสิบหก ล้านคนจะมีผู้ได้รับผลกระทบมากถึง ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับ ตามข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนไว้ โดยกลุ่มที่จะไม่เข้าเกณฑ์นะครับรับเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับแน่นอนแล้ว ห้าสิบแปด ล้านคนซึ่งถ้ากลุ่มนี้มาลงทะเบียนนะครับจะถูกตัดสิทธิ์ทั้งหมดคือ หนึ่ง กลุ่มอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สิบเอ็ด ล้านคนครับ สอง กลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ไม่อยู่ในระบบ แรงงานอีก สิบเอ็ด ล้านคนครับ สาม กลุ่มเกษตรกร สิบเจ็ด ล้านคนครับ สี่ พนักงานรายได้ประจำนะครับ ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม อีก สิบเอ็ด ล้านคน ห้า กลุ่มอื่นๆนะครับเช่นข้าราชการอีก สอง ล้านคนนะครับและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่หกนะครับกำลังแรงงานที่ว่างงานนะครับเรียนหนังสืออีก หก ล้านคนครับ